ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2564 พอดี ขาตั้งกล้อง ไม่ใช่ขาตั้งอะ อะไรอะ เรียกว่าอะไรอะ มันเสียแล้วอะ มันพัง
เสียซื้อใหม่ตัว
อยู่ๆก็พังเมื่อกี้นี่เอง
ซื้อใหม่
มันตั้งโทรศัพท์ไม่ได้แล้ว คือว่ามัน
โยนเข้าป่า
น็อตมันหลวม ปังก็เลยต้องใช้มือ จับโทรศัพท์แล้วเล่าเอา
โยนเข้าป่าไปเลย
<laughs> ลำบากนิดนึงนะคะ กล้องมันอาจจะไม่นิ่ง เพราะว่า เอามือจับเอานะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ
พูดไปเลย
อันนี้ไปไวหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว จะได้พักผ่อนแล้วก็มีงานอื่นอีกเยอะ
มันดึกแล้วเร็วๆ
เริ่มจากฝันแรก ผู้ชายฝันว่าน้าเอารถยนต์ไปขับเบียดรถคนอื่น เป็นแผลเห็นเหล็ก เขาบอกว่าโมโหมากเพราะว่ารักรถคันนี้มาก ทะเบียน 1056 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันว่าผู้หญิงหยิบลอตเตอรี่ให้หลายใบเลข 415 เลือกเลขไม่ได้ หันไปถามผู้หญิงข้างๆ เขาได้เลข 46 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเลือดไหลออกมาจากช่องคลอด คล้ายว่าตกเลือด มีผู้หญิงแก่ๆเดินมาจับแขนบอกว่า ให้ไปที่ห้องตรวจ 141 ต่อมาผู้หญิงฝันกลางวันว่านั่งรอรถเมล์จะกลับบ้าน รถเมล์สาย 651 แต่ตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคารถ สักพักได้ยินเสียงคนพูดว่า มาแย่งที่นั่งฉันทำไม นี่ที่นั่งฉัน 15 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันเห็นเด็กผู้ชาย2คน ยืนตรงประตู เด็กยืนไม่ไปไหน เราตะโกนถามผีหรือคน น้องบอกว่าผี แล้วหน้าก็มีแต่เลือด ตาแดงก่ำ เลยบอกน้อง บอกหวยพี่หน่อย ถ้าถูกจะทำบุญให้ เด็กคนเล็กสุดบอก 113 แล้วก็ 115 อันนี้แคปเก็บไว้อ่านนะคะ มือบางไม่ค่อยนิ่งเนาะ เก่งๆ ลำบากจังเลยรู้สึก ต่อมาผู้หญิงฝัน อันนี้เขาไม่ได้บอกเนื้อเรื่องนะ เขาบอกว่าฝันเห็นเลข เขาบอกตัวแดงๆเลย 951 ต่อมาผู้ชายฝัน พ่อค้าลอตเตอรี่เขาฝันแล้วเขาเล่าให้คนเนี้ยฟังนะ เขาฝันว่าเขานั่งฟังประกาศผลรางวัลที่1งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2557 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 513 404 ข้างล่าง 97 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 13 ฝันว่าพระเขียนเลขให้ แล้วบอกว่าบนล่างเลยนะ เลข 1257 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 13 ฝันเห็นผู้ชายเขียนผลรางวัลบนกระดาษ เหมือนเขียนบอกผลรางวัลน่ะ ข้างบน 8955 ดูปีพ.ศ.บนกระดาษเขียน 2519 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันว่า ผู้หญิงให้เหรียญ5 บาทมา1 เหรียญ บอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อย เราก็งงว่าจะพอซื้อเหรอ แต่ก็ไปหาซื้อให้เขาเลขที่ซื้อให้เขานะเลข 05 ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นผู้หญิงทำท่ากระโดดโผล่ขึ้นมาจากน้ำ แล้วชูมือขึ้นเหนือน้ำ แล้วกางนิ้วทั้ง5ออก อันนี้ตีเองนะคะ บางตีน้ำเป็น1 1551 อันนี้ตีเอง ต่อมาผู้หญิงฝันว่าไปซื้อรองเท้า หาไซส์ของตัวเองไม่มีเหลืออยู่คู่เดียวไซส์ 41 ก็เลยบอกเขาว่าเอาคู่นี้แหละ ราคารองเท้านะคะ 375 บาท ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 13 อันนี้ฝันวันนี้ ฝันเห็นเลขสีแดงในฝ่ามือพระเลข 8 1 แล้วก็ 4 เขาบอกมี 8 มี 1 แล้วก็มี 4 capture ค่ะ <laughs> ฝันมีเยอะมาก แล้วก็งวดนี้คนฝันตัวเลขสีแดงเยอะมาก และตัวเลขไม่ชนกันเลย ตัวเลขไม่ชนกัน แล้วก็มีฝันดีๆเยอะแยะเลย คืออันเนี้ยปังคัดมาที่เลขเหมือนกัน เพราะว่าปังชอบเลขนี้นะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่ 10 ฝันว่าขึ้นลิฟต์ ไปชั้น 15 เพื่อที่จะไปขี้ เขาถามว่ามีคนเคยฝันไหม เคยมีคนเคยฝันว่า ลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 59 แล้วก็ร่วงตกลงมา งวดนั้นออก 59 ข้างล่าง แต่นี่มันไม่ได้ร่วงตกลงมานะคะ เขาขึ้นไปชั้น 15 เพื่อจะไปขี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 11 ฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกว่า 15 กับ 500 มาบอกเลขเนาะ มาบอกเลข 15 กับ 500 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันว่ายื่นเหรียญให้พระ จะเอาบริจาคค่าน้ำค่าไฟ แต่พระไม่รับ บอกให้เอาไปหยอดใส่ตู้เอง เป็นเหรียญ5 บาท 3 เหรียญ เหรียญ5 บาท 3 เหรียญก็คือ 15 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันว่าท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยื่นกระดาษให้มีเลข 1589 แล้วก็ 33 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันเห็นพี่สาวที่เสียไปนานแล้วมาเที่ยวหา กอดพี่สาวแล้วบอกว่าพี่จะซื้อเลขอะไร น้องจะซื้อให้ พี่บอกว่า 4050 นะ แล้วแกก็หายไปนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 12 ฝันว่าได้กินขนม กินอาหารซีฟู้ดแล้วก็มีเป่าเค้ก เห็นเลขสีแดงบนเค้ก 414 คนนี้เล่นหวยรายวันนะคะ เล่นทุกหวย แล้วก็อันนี้ ฝันอันนี้จริงๆ ยาวมากหนึ่งหน้ากระดาษก็ไม่พอเขียน ปังก็เลยย่อตอนท้ายๆมานะคะ คือเขาฝันเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับธูปนี่แหละ เหมือนบอกไม่ถูก ปังเล่าแบบย่อแล้วกัน คือเหมือนแม่เนี่ยทำพิธีผ่านร่างเรา เขาบอกเขาเนี่ยโกรธแม่มาก ที่แม่ไม่ยอมบอกเขาก่อน แม่บอกว่าเขาขอให้ช่วย แม่บอกช่วยเขาไปเถอะค่าครูก็ไม่ได้คิดสักบาท แม่ถาม เขาบอกว่าไงจำได้ไหม เราก็ตอบแม่ไปว่าเขาบอกว่าเขาอยากให้ช่วย แล้วแม่ถามว่าแล้วเขาอยู่ที่ไหน เราก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ในน้ำ มีป้าคนหนึ่งเดินมากระซิบข้างหูว่า อย่าบอกใครนะ งวดเนี้ยป้าจะแทง51ตัวละ 5,000 เราก็ตกใจ ป้าบอกว่าจริงๆ เพิ่งจะกดส่งเมื่อกี้นี่เลย เดี๋ยว ไม่รู้จะถือท่าไหนให้มันแบบ มันเห็นเลขเห็นฝันแบบสบายสบาย เดี๋ยวเห็นไหม แบบซูมเองอะใช้ระบบมือซูมอะ <laughs> capture ค่ะ
ร้อยเขาก็ร้อยฝัน
เมื่อยวางบนขาแล้วก็นั่งยองๆ
น้องยอตีนซินนี่แหละ
ที่ปังเล่าได้ปังกล่าวว่าทุกคนเห็นตัวเลขแล้วแหละ
<laughs>
และปังก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว ปังก็ชอบด้วย ฝันอื่นมีเยอะแต่ว่ามัน ไม่ชอบ เมื่องวดที่แล้ว เดี๋ยวกระดาษอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง งวดที่แล้วมีคนฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่มือ ใส่ในมือให้5115แล้วก็ มีคนฝันว่ามีป้าคนหนึ่งบอกว่า เลขดังมาแล้ว615 15จำได้ไหมแล้วก็มีคนหนึ่งฝันว่า จำไม่ค่อยได้ เกี่ยวกับ15ทีนี้แรกๆเนี่ยเราจะเห็นพวก67 63เยอะ แต่พอใกล้ๆวันเข้าใกล้ๆวันเข้าตัวเลขมันจะโผล่ให้เราเห็น ทีนี้ปังก็เลยปังชอบเลข15เพราะว่าปังเห็นที่แรกปังยังไม่ได้อะไรหรอกปังเห็นฝันที่ว่าเขาขึ้นลิฟต์ไปชั้น15เพื่อจะไปขี้ <laughs> ปังชอบฝันนั้น ปังก็เลยไปหาเลย1551แล้วพอดีพอมารวบรวมฝันกับวันนี้1551เยอะแล้วก็ฝันดีๆด้วย ปังก็กะงวดเนี้ย นี่แหละ เจ๋งสุดแล้วถ้าใครชอบก็จัดดูนะคะปังก็ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อตามนะ คือมาเล่าเป็นแนวทางเฉยๆถ้าถามว่าปังชอบเลขอะไรปังชอบเยอะ ปังชอบ63 53แล้วก็67ถ้ากลับหัวก็เป็น97แล้วก็15ตอนนี้เลขในหัวที่มีก็คือแค่นี้ค่ะ63 53 67 97แล้วก็15 5ตัวนี้นะคะ ก็ วันนี้ขอเล่าเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยว
เออพอแล้ว
ไม่รู้พรุ่งนี้
เยอะแล้ว
ถ้าไม่ติดธุระไม่ได้ไปไหนอาจจะเล่า
หางว่าวแล้ว
แต่ถ้าติดธุระ อาจจะไม่ได้เล่านะคะอาจจะเป็นวันที่15ตอน กลางคืนอีกทีหนึ่ง นะคะก็วันนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนคอมเมนต์ปังยังไม่ได้เข้าไปอ่านยังไม่มีเวลาเลย
เออ จ้า ไม่ต้องอ่านหรอกเดี๋ยวเขาโดนด่า
ตอนนี้รับเฟซเยอะมาก ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะ แก้เฟซด้วยอะไรด้วยแบบเยอะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออ จ้า แถมท้าย แถมท้าย ไปหาปู่เจ๊ก ปู่เจ๊กด่าอย่างแรงเลย เจ้าที่ด่าอย่างแรง ให้ไปแล้ว 374 เขาว่า ให้ไปแล้ว 374 จะมาอะไรเอาอะไรอีก เขาว่า เขาเหยียบไปแล้ว 374 โอ้ ตามมา 5 งวดแล้ว ยังไม่ออก 374 เนี่ย แต่ว่ามันมี 43 นะ เลข 374 เราต้องเอา 743 ด้วย 143 743 แล้วก็ 374 ปู่เจ๊ก แล้วก็ 647 จะให้ดู <laughs> ให้ดูก่อนนะ แคปหน้าจอนะ อันนี้เป๊ะๆเลย นี่ นี่ เป๊ะๆเลย ดูนานไม่ได้เท่านี้แหละ แล้วก็ YouTube เครื่องนี้อีก มีสองเครื่อง มีสองซื่อ โอ้ ซื่อเดียว นี่แคปหน้าจอเอา คัดมันแน่นแล้วนี่ คัดมันแน่นแล้ว เท่านี้แหละ รวยรวยรวย เท่านี้แหละ ลงมากก็กดยาก